Hello สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยเนื่องจากว่าเสียงผมเนี่ยผมปวดคอนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังปวดคออยู่เพราะว่าไม่สบายนะเสียงผมเนี่ยมันอาจจะ แปลกๆนะก็ไม่ต้องสงสัยเลยคือตอนนี้ค่อนข้างเจ็บคอนะก็แต่ว่าเห็นว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็เลยอยากจะมาอัดคลิปก่อนเกี่ยวกับแมพ Anime Warrior Simulator นั่นเองนะซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ก็ได้มีความคืบหน้าของทีมผมไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วนะเยอะแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเยอะแค่ไหนนะตอนนี้ก็ดูจากตอนนี้ทีมผมเนี่ยจากตอนแรกที่เราอัดคลิปไปรอบแรกเนี่ยผมยังไม่ได้มีขนาดนี้ดูตอนนี้ดิผมมีออไม้มีกร shiny ออไม้ shiny มีโทมุระมีปู่เนเทโร่ป่ะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะเพื่อนๆเห็นป่ะแล้วนอกจากนั้นผมยังมี buff นี่ buff ปีกอีก2ตัวแล้วก็ buff มงกุฎอีกตั้งตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะเพื่อนๆ
Okay.
โอเคนะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มที่จะอธิบายอะไรมากเนี่ยก่อนอื่นนะต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยมีการอัปเดตสีเข้ามาเป็น Magic Town นะก็เป็นด่าน Fairy Tail นั่นเองนะมี Artifact มีการenchant ตัวเป็นแบบทำ shiny แบบเรียกว่าอะไรเป็นการทำเป็น OP 1 OP 2 OP 3 มีไข่มาใหม่มีตัวละครเข้ามาใหม่เลเวลตันอยู่ที่130 มี quest ใหม่ที่คีย์ใหม่นะมี achievement เข้ามาใหม่อะไรประมาณมีการแก้ bug แก้ fix อะไรต่างๆนะเพื่อนๆโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมมาแล้วเนี่ยกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเราเข้าไปในคลิปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ Let's go หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ID Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมขออนุญาตบอกอะไรเพื่อนๆนิดหนึ่งนะคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยสุ่มจนการันตีตัวลับเรียบร้อยแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยว่าผมเนี่ยได้เป็นแบบว่า OP หรือเปล่าหรือว่าตัวธรรมดานะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋าดูกันนะปุ๊บเอ้ยตรงนี้ดิปุ๊บ โอ้โหได้ตัวธรรมดานะเพื่อนๆก็ได้เป็นทางด้านของเนเทโร่ร่างธรรมดามานะเพื่อนๆแล้วก็กรก็
Okay.
มีเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็ ยังไม่ได้มีตัวมาใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คในคลังก่อนอ่ะใช่ผมไม่ได้มีตัวอะไรคืบหน้ามาใหม่เลยยังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะพาไปดูด่าน Fairy Tail กันนะเพื่อนๆอ่ะพาไปดูด่าน Fairy Tail เลย นี่ด่าน Fairy Tail ไง นี่นะเอ้ยเดี๋ยว โอเคครับเพื่อนๆตอนแรกเนี่ยมันบั๊กนะตอนนี้ก็ได้มา Magic Town ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคก็ที่นี่ใช้เงินสุ่มไข่ที่ประมาณ15ล้านหรือเปล่าแต่อันนี้ของผมเหลืออยู่ 12.9 เพราะว่าผมมี VIP นั่นเองนะก็จะมีตัวประมาณนี้ตัวลับก็จะเป็นเหมือนเป็นพี่ของนัทสื่อมั้งแต่ผมไม่ได้ดู Fairy Tail ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรบ้างนะทุกคนอันนี้จะเป็นการ enchant มันอ่านว่าอะไรอะ Enchanter ใช่ป่ะก็จะเป็นที่แบบว่าไว้ทำตัว OP นะเพื่อนๆอย่างเช่นเนี่ยตอนนี้ของผมเนี่ยใส่เป็นตัวธรรมดาตัวธรรมดาแล้วก็ตอนนี้เป็น OP 2นะ OP 2นี่ก็คือ2ดาวนะคือมันปรับมาใหม่ไงถ้าเกิดว่าผมเนี่ยรอจนครบเนี่ย2วันอะไรเนี่ยเสร็จปุ๊บผมจะได้ OP 3ออกมาตัวหนึ่งเลยนั่นเองอะไรประมาณนี้นะส่วนที่เขียนใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะเป็นแมวเนี่ย
Okay.
ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะว่ามันชื่ออะไรต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูใน dungeon นะใน dungeon ที่มันแอบมีอะไรเข้ามานั่นเองนะซึ่งใน dungeon ตอนนี้เนี่ยก็ตรง dungeon shop เนี่ยก็เหมือนจะมีที่ซื้อ Secret Boost มานะแล้วก็ทางด้านของตรงบิลเนี่ยท่านบิลเนี่ยก็จะมี แบบเนี่ยของผมเนี่ยผมถือด่าน48แล้วเกือบจะ50แล้วนิดนึงแล้วก็เนี่ยมี Artifact เข้ามานะ Artifact ก็จะบวกเป็นความสามารถนะซึ่งผมก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังมีของน้อยนี่ Artifact ประมาณนี้ dungeon ระดับง่ายก็จะเป็นประมาณนี้ dungeon ระดับง่ายผมยังไม่เคยไปลงเลยนะที่แบบว่าแวะเอา Artifact เนี่ยก็มี Artifact แบบดัน Legendary มีดันแบบว่า Mythic นะประมาณนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้อะไรมามากมายนะก็มีแค่ประมาณนี้เท่านั้นซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้เนเทโร่มาตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปแบบว่าสุ่มหา buff เนเทโร่สักเล็กสักน้อยนะเพื่อนๆตอนนี้มีสมุดสุ่มอยู่72เล่มนะไหนเรามาลองสุ่มเนเทโร่กันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะได้ buff ตึงๆแค่ไหนนะขอแบบว่าไม่ buff รุ้งก็ buff ทองแล้วก็ buff ดำนะขอไม่มากเลย ก็เหมือนกับว่าจะ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าดวงจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะลุ้น นี่ขนาดผมมี game pass เพื่อนนะเพื่อนๆนี่ขนาดผมมี game pass ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่รู้สึกว่าผมดวงดีเลยโอ้โห ดวงไม่ค่อยดีนะดวงไม่ค่อยดีนะนี่ สุ่มต่อไป หมัด3หรอหมัด3เอาจริงๆหมัด3ก็ไม่ได้แย่นะแต่ในเทโร่ตัวนี้ผมก็ใช้หมัด3อยู่แล้วอะเป็นไปได้ก็แบบว่าอยากได้สูงกว่าหมัด3อะ ขอแบบ buff ดำอยู่ใกล้แต่ไม่เป็นไรนะเจอจนชินแล้วนะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมาหาอุ้ย <laughs> นี่มันแล้วนี่มันอะไรกันเมื่อกี้มันคืออะไรกัน buff ดำมา2รอบติดอันหนึ่งอยู่ห่างหน่อยนะอีกอันหนึ่งแบบนิดเดียวและอันนี้มันอะไรอีกเนี่ย ทุกคน มัน <laughs> มันคืออะไรวะเฮ้ยสำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วดูจนถึงตอนนี้นะคอมเมนต์เลยนะว่าโคตรเกลือคอมเมนต์เลยว่าแบบว่าโคตรเกลือเลยนะคือแบบที่อะไรวะเนี่ยสีดำสองไอ้สีดำ3รอบ ไม่คิดว่าจะแบบว่าคือปกติเวลาสุ่มนะแค่สีดำโผล่มาก็ยากอยู่แล้วนะอันนี้แบบโผล่มาปุ๊บผ่านโผล่มาปุ๊บผ่าน3รอบ What the fuck นะขออันอื่นหน่อยมันไม่ได้ buff ดีๆเลยนะเหลืออยู่ตั้ง50กว่าเล่มนะเพื่อนๆ Angel ก็ได้นะแต่ Angel ดีนะ Angel ดีนะถ้าได้มานี่ก็ถือว่าดวงดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาต speed คลิปแล้วกันนะ โอ้โห แล้วก็อยู่ใกล้สีดำอีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ไม่ได้โผล่ของดีๆมาตั้งนาน ก็มีสีดำโผล่มาใกล้ๆอีกนิดนึง เท่านั้นเดี๋ยวขอดู rate แป๊บหนึ่งนะ rate สีดำอยู่ที่ 0.02 โอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ มันต่ำเกินไปนะเพื่อนๆ คนแบบว่าดวงเกลือๆของเราเนี่ยคงจะไม่มีทางได้หรอกนะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 47 เล่มนะ ยังลุ้นอยู่เหมือนเดิมนะ แองเจิลก็ผ่านไปอีกเหมือนเดิม พูดได้คำเดียวเลยว่า ฮ่า พูดได้คำเดียวเลยว่า ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ดวงของฉัน <laughs> อีกนิดหนึ่งก็จะเป็นสีทองนะ แต่ก็ไม่ใช่สีทองนะ แต่ได้มาก็ไม่เอาหรอกนะ Hunter ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ใช้ buff Hunter หรอกนะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีนะในความคิดผมนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังไง 40 กว่าเล่มแล้ว ยังไง โอเค speed คลิปต่อ ได้ buff Hunter มาว่ะทุกคน แต่ผมไม่ใช้นะ ถ้าจะเอา buff Hunter buff หมัด 3 ยังเก่งกว่า เพราะฉะนั้น buff ธนูเนี่ยขอผ่านเลยนะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆ โอ้โห นี่กลัวเงินไม่พอเนี่ย golden เนี่ย กลัวเงินผมจะไม่พอ หลังจากช่วงต้นที่เราแบบว่าเฉียดของดีไปตั้งหลายรอบ ตอนนี้นี่แค่ของดีโผล่มาในจอนี้ยังไม่โผล่เลยนะ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย มา มันต้องมาแล้วไหม โอ้โห หมัดทองก็ไม่ให้ อยากได้หมัดทองนะ อยากได้หมัดทองอยู่นะ โอ้โห งั้นเอาหมัดเขียวไปก่อนละกัน ดวงไม่ดีเลยวะ แล้วก็ผ่านสีดำไปอีกแล้วไง 0.02 นะ โอ้โห แล้วให้หมัดหนึ่งด้วย มาดูกันรอบสุดท้ายว่าผมเนี่ยจะได้อะไรเข้ามานะหมัดไอ้รอบสุดท้ายแล้วนะติ๊งโอ้หมัดหนึ่งไง ใจดีมากเลยให้หมัดหนึ่งมานะ ตอนนี้ผมก็มีเนเทโร่ อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ผมก็มีตัวรับทั้งหมดอยู่ที่3ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เห็นปะ มีตัวรับทั้งหมด3ตัวแล้ว เดี๋ยวเราเนี่ยว่างๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนั่งฟาร์มหาสมุดเพื่อมาปั้นเนเทโร่เพิ่มนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ ส่วนมากก็พูดแล้วก็บ่นเล็กน้อย เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึง นี่มีตู้มาใหม่นะ แก้บั๊กแล้วด้วยจาก8ฟองกลายเป็น10ฟอง แล้วก็มี game pass เข้ามาใหม่ อันนี้ จะทำให้เพิ่มแบบว่าดวงนะ อย่างเช่นของผมเนี่ยเห็นปะเพิ่มดวงให้ผมก็คือเพิ่มให้ผมได้เห็น buff ดำนะ แต่ว่าไม่เคยได้สักอันเลยประมาณนั้นนะเพื่อนๆ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับทั้งหมดนะเนี่ย อันนี้ก็จะให้ดูอิซางิเนี่ยประมาณนี้ <laughs> แค่นี้แหละเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะผมที่เหลือผมก็ดวงเกลือยังไม่ได้อะไรมาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe สำหรับคนไหนที่ชอบนะชอบความเกลือแบบนี้คอมเมนต์มาเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปฟาร์มหาสมุดมาสุ่มอีกเยอะๆแล้วก็จะว่าจะไปฟาร์มพวกแบบเดี๋ยวผมว่าผมก็น่าจะไปฟาร์มพวก ตัวด่าน Fairy Tail ด้วยนะตอนนี้ยังไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมไปละ bye